เชียนฮวง งานแลกเปลี่ยนปีนี้ดูคึกคักกว่าปีก่อนๆเยอะเลย คึกคักก็ดีสิ เช่นนี้เราน่าจะได้ของดีมาแลกเปลี่ยนกันไม่น้อยเลยนะ ไปกันเถอะ ไปที่พื้นที่แผงของเรากัน เอ๊ะ การประชุมแลกเปลี่ยนเผ่าพันปีสามารถแบ่งพื้นที่ได้ด้วยเหรอนี่ ใช่แล้วล่ะ ในการประชุมแลกเปลี่ยนเผ่าพันปี แต่ละเผ่าจะมีพื้นที่ตายตัว เผ่าเสือบินของเราอยู่ติดกับเผ่าสิงโตบินของพวกเจ้า อ๋อ ที่นี่คือพื้นที่เราเหรอ ไม่มีออกแม้แต่ตัวเดียว จะแลกเปลี่ยนของได้เช่นไรกัน การประชุมแลกเปลี่ยนเผ่าพันปี จัดพื้นที่แผงลอยตามสถานะ เผ่าสิงโตบินเคยทรงพลังมาก สามารถยืนบริเวณตรงกลางได้ แต่หลังจากที่เราตกต่ำ ทำได้แค่อยู่บริเวณขอบเท่านั้น เผ่าเสือบินของเราก็เป็นเผ่าชายขอบเช่นเดียวกัน ดังนั้นพื้นที่แผงลอยของเราถึงได้ใกล้กันยังไงล่ะ ไม่แปลกใจเลยที่ปีก่อนๆ การแลกเปลี่ยนอาหารจะน้อยขนาดนี้นะ เมื่อสถานะลดลง ทรัพยากรทั้งหมดก็จะลดลงตามไปด้วย แต่ในปีนี้ถึงเวลาแล้วล่ะที่จะพลิกกลับ เชียนฮวง เอมัส ถึงจะอยู่ไกลก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ครั้งนี้เรานำอาหารมามากมาย ข้ามีวิธีดึงดูดออกพวกนั้น จริงเหรอ <laughs> พี่สาวสุดยอดไปเลย จะทำเช่นไรเหรอ ข้าก็จะช่วยพี่สาวด้วย อีกเดี๋ยวพวกเจ้าก็จะรู้เอง ตอนนี้เราย้ายอาหารลงไปก่อนเถอะ ซือวี เจ้าไปหาหินไฟ และเตรียมก่อไฟกันเถอะ ได้เลย ข้าจะไปเตรียมเดี๋ยวนี้แหละ เผ่าสิงโตมีจี้โม่ก็ราวกับมีสายธารแห่งความหวัง เชียนฮวง เอ๊ะ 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 ใครน่ะ <laughs> จิ้งจอกตัวนี้เหมือนเสี่ยวป่ายมากเลย แต่เธออยู่ในร่างของออก และหูของเขาก็ยาวขึ้นเล็กน้อย สวยมากเลย เสี่ยวหลิง เจ้ามาทำอะไรที่นี่เนี่ย <laughs> ก็มาหาเจ้ายังไงล่ะ ได้ยินว่าพวกเจ้าเผ่าสิงโตมาถึงแล้ว ข้าจึงรีบมาหาเจ้าเป็นอันดับแรกเลยนะ รู้ไหม <laughs> เชียนฮวงเป็นที่นิยมจริงๆ ทันทีที่มาที่นี่ก็มีเพื่อนเก่าเข้ามาทักทาย เชียนฮวง ไม่รู้ว่าเวลานี้เจ้าหาคำตอบได้หรือยัง ข้าคิดถึงเจ้าตลอดเวลา ทุกวันทุกคืนเลยนะ เออ สถานการณ์นี้เหมือนว่าจะมีบางอย่างผิดปกติไปนะ นี่คือเพื่อนเก่าที่หวนคิดถึง ที่ไหนล่ะ นี่คือการพบกับคนรักเก่าชัดๆ ทำไมเสี่ยวหลิงของจิ้งจอกหิมะถึงมาพัวพันกับท่านเชียนฮวงอีกแล้วล่ะ อีกแล้วเหรอ แต่ก่อนเธอทำแบบนี้บ่อยเหรอ ก็คนคนนี้น่ารำคาญมากยังไงล่ะ นางต้องการให้ท่านเชียนฮวงเข้าร่วมเผ่าของนาง แต่ยังมาข่มขู่ท่านเชียนฮวงที่แผงลอยอีกด้วยนะ เผ่าสิงโตบินของเราไม่เคยมีแผงลอยดีๆในการประชุมแลกเปลี่ยน เหตุผลส่วนใหญ่ก็เพราะเสี่ยวหลิงเป็นคนจัดการลับหลังยังไงล่ะ เป็นแบบนี้นี่เอง ฮึ เอาละ จิ้งจอกตัวนี้ไม่เพียงแต่อยากได้เชียนฮวงของฉัน แต่ยังคุกคามความอยู่รอดของเผ่าสิงโตบินทั้งหมดอีกด้วย นี่เชียนฮวง วันนี้เจ้าคิดว่าข้าแต่งตัวดูดีหรือไม่ ข้าแต่งมาเพื่อเจ้าโดยเฉพาะเลยนะ <laughs> หากเจ้าแต่งเข้าเผ่าจิ้งจอกหิมะของเรา ไม่เพียงแต่จะได้องค์หญิงเผ่าจิ้งจอกหิมะอย่างข้าเป็นคู่ครองเท่านั้นนะ <laughs> ทำให้เผ่าสิงโตได้มีแผงลอยที่ดีที่สุดหรือว่ายังไม่ดีพออีกเหรอ เสี่ยวหลิง ข้าบอกเจ้าไปนับครั้งไม่ถ้วนแล้ว คู่ทุกข์คู่ยากที่แท้จริงจะไม่ข่มขู่กัน ตั้งแต่วินาทีแรกที่เจ้าข่มขู่ข้า ข้าก็ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ประนีประนอมกับเจ้าอีกต่อไป